รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บ้านฉันมีแนวเนินป่ามีภูผาต้นไม้หลายพัน เสียงริดริ่งเรไรไก่ขันลมพัดผ่านสดชื่นสบายดี บ้านฉันน้ำใสไหลเย็นช่ำปลาในน้ำแหวกว่ายวารี เป็ดใหญ่น้อยว่ายแหวกชนละทีข้างบ้านมีดอกไม้งามตามฤดู บ้านฉันมีสวนครัวริมรั้วกว้างมีกองฟางนกเขาขันคู เสียงร้องดังจูกรูมีเธอเคียงคู่ฉันแสนสุขใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกันเหมือนเช่นเคยเลยครับผมทิดบ้วน บางปลาม้าอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ครับท่านผู้ชมครับเราอยู่ระหว่างเทศกาล ถือศีลกินเจ หลายคนอาจจะพูดถึงคำว่ากินเจเฉยๆแต่คนจึงมีถือศีลกินเจด้วย หมายความว่าในช่วงนี้เราก็จะละเว้นการรับประทานเนื้อสัตว์การเบียดเบียนสิ่งที่มีชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเนื้อสัตว์ นะฮะและในโอกาสเดียวกันเราก็ถือโอกาสนี้ในการถือศีลด้วยความจริงเรื่องการถือศีลนั้นเราต้องถือศีลกันตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเราในฐานะที่เกิดเป็นพลเมืองไทยควรจะเคร่งครัดในศีลห้าทุกวันครับท่านผู้ชมครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในเทศกาลถือศีลกินเจครับท่านผู้ชมครับและวันนี้เรื่องราวดีๆมีนำเสนอกับท่านเรื่องนั้นคืออะไรไปชมครับ ภาษาเกษตรวันนี้เสนอคำว่าแก้แดด เมื่อสมัยฉันยังเด็กๆเนี้ยนะถ้าหากว่าเด็กคนไหนเนี่ยมันทำตัวเป็นผู้ใหญ่เร็วกว่ากำหนดเนี้ยเขาก็มักจะบอกว่าไอ้นี่มันแก้แดดแต่ความจริงคำว่าแก้แดดเนี้ยมันก็มาจากการที่พืชผลของเรา บางทีนะมันสุกไม่จริงหรอก แต่ว่ามันโดนแดดเผาทางทิศตะวันตกเสียจนกระทั่งเรื่อง มันแก้ไม่จริง แต่ดูมันแก้ เขาเลยเรียกว่าแก้แดด แล้วแดดเดี๋ยวนี้นะมันร้ายกาจมากรังสีมันแรง ฉันก็อยากจะบอกว่าเวลาจะไว้ผลไม้เนี่ย ไอ้ทางทิศตะวันตกที่แดดแรงๆเนี่ย ยังไงก็ห้าใบมันพรางแสงให้มันน้อย หรือจัดระยะปลูกให้ดี หรือบางลูกไม่จำเป็นเนี่ย เราก็ปลิดออกเสียตั้งแต่ต้น อย่างนี้แหละมันจะไม่มีปัญหา แก้แดดนะจ๊ะ สนับสนุนโดย ปุ๋ยตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัด ท่านผู้ชมครับ วันนี้ทิดบ้วนบางปลาม้ามีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องที่จะเล่าให้ฟังก็คือไปสำรวจดู ไร่นาของพี่น้องเกษตรกร ปรากฏว่าที่หน้าโรงเจพังม่วงนะครับ เวลาเราขับรถจากอำเภอศรีประจันที่จะไปวังว่าสามชุกเนี่ยนะ ก็จะผ่านโรงเจพังม่วง มันมีแปลงที่ปลูกเผือกอยู่นะครับ ผมคิดว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยแหละ ปลูกเผือกเป็นแปลงใหญ่มาก ก็ประมาณสักผมว่าเกือบจะ สิบห้าไร่ยี่สิบไร่ประมาณนั้นนะ ประเมินด้วยสายตา แปลงเนี้ยครับ โอ้โห ผมเห็นเผือกแต่ไกลๆ แล้วผมก็รู้สึกวิตกกังวล ก็เลยขับรถไปดู ดูแล้วเจออะไรครับท่านผู้ชมครับ ผมไม่ได้เจอเจ้าของ วันนี้จึงมาออกอากาศเพื่อจะบอกใครรู้จักก็ไปบอกด้วย คืออย่างนี้ครับ ปรากฏว่าเผือกของท่านที่ปลูกเนี่ยนะ ท่านผู้ชมถ้าดูที่ใบ จะหาใบที่เป็นปกติที่เป็นใบเขียวๆเนี่ย มีครับ แต่มักจะเป็นใบที่เพิ่งจะเกิดใหม่ไม่นาน ส่วนใบที่เกิดมาแล้วเนี่ย เราจะพบว่ามีแผลเป็นจุดแผลสีน้ำตาล นะฮะ เริ่มจากแผลเล็กๆ แล้วก็แผลลามขยายใหญ่ จนกระทั่งถึงว่าท้ายที่สุดเนี่ยใบทั้งใบนั้นก็จะมีอาการใบไหม้ ท่านผู้ชมครับ และใบก็จะแห้งตายไป นะฮะ แล้วในพื้นที่หนึ่งใบเนี่ย ต้องถือว่าเสียหายหนักมาก เพราะธรรมดาใบหนึ่งเนี่ยเจอสักจุดสองจุดก็ถือว่าแย่แล้ว แต่นี่หนึ่งใบเนี่ยเราจะเห็นจุดแผลสีน้ำตาลเยอะแยะไปหมดเลย คำถามถามว่าแล้วมันแย่ยังไง โรคนี้เป็นโรคสำคัญ สำหรับเผือกครับท่านผู้ชมครับเขาเรียกว่าโรคตาเสือ บางคนเรียกโรคตากบตาเสือ แต่ความจริงควรจะเรียกว่าโรคตาเสือ เพราะว่าไอ้ที่ว่าตากบคือเห็นเป็นแผลจุดเล็กๆนะแต่ความจริงเขาเรียกโรคตาเสือเพราะมันพอท้ายที่สุดแผลเนี่ยมันจะขยายใหญ่ขึ้นครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้โรคตาเสือของเผือกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เวลาเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เชื้อสามารถจะลามจากใบ ไปที่ก้านใบ แล้วก็ลามไปจนกระทั่งถึงหัวเผือกเลยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นโรคนี้จะแก้ไขปัญหากันยังไงแล้วแปลงนี้เนี่ยมีข้อบกพร่องตรงไหนเดี๋ยวช่วงหน้าครับผมจะมาคุยให้ฟังครับ พืชเจริญเติบโตได้ดีต้องอาศัยปัจจัยที่ครบถ้วน มีน้ำอากาศธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริม ปรารถนาดีจากเฟสติลอนคอมบิบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ในปัจจุบัน ประเทศไทยมีการส่งออกยางพาราเป็นอันดับหนึ่งของโลก แต่ผลผลิตต่อไร่ของเรานั้นยังน้อยกว่าประเทศคู่แข่ง ดังนั้น ประเทศไทยจึงควรเร่งรัดในเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพทางการผลิต โดยการเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้สูงขึ้น การดูแล เมื่อต้นยางยังไม่เปิดกลีบ อายุ หนึ่งถึงเจ็ด ปี ให้ใส่ปุ๋ยสูตร สิบหก แปด สี่ สิบแปด สี่ ห้า อัตรา สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย กรัมต่อต้นต่อปี โดยแบ่งใส่ สองถึงสาม ครั้ง และต้นยางที่เปิดกลีบแล้ว อายุ เจ็ด ปีขึ้นไป หรือเส้นรอบวงมากกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร ให้ใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า เจ็ด สิบแปด อัตรา หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมต่อต้นต่อปี แบ่งใส่สองครั้งในช่วงต้นฝนและปลายฝน โดยการหว่านระหว่างแถว แล้วคราดดินกลบ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน อยู่คู่กับเกษตรกรทั่วประเทศมาเป็นระยะเวลานาน สิ่งนี้เองคือเครื่องยืนยันถึงคุณภาพที่เรามุ่งมั่นพัฒนาเพื่อเกษตรกรตลอดมา เพราะสิ่งเหล่านี้คือภาพสะท้อนคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นของเกษตรกร อันจะนำความสำเร็จที่ยั่งยืนมาสู่ประเทศไทยตลอดไป
พืชเจริญเติบโตได้ดีต้องอาศัยปัจจัยที่ครบถ้วน มีน้ำอากาศธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริม ปรารถนาดีจากเฟสติลอนคอมบิบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด ท่านผู้ชมครับเรากำลังคุยกันเรื่องโรคตาเสือของเผือก โรคตาเสือของเผือกนี่เกิดจากเชื้ออะไรครับ เกิดจากเชื้อไฟทอปเทอร่าครับท่านผู้ชมครับพอพูดถึงว่าถ้าเขาเป็นเชื้อไฟทอปเทอร่า เวลาเขาเข้าทำลายแล้วเนี่ยนะฮะเชื้อสามารถที่จะแพร่ระบาด ไปโดยน้ำนะครับแค่น้ำผ่านแล้วพาเชื้อลงไปจากใบเนี่ยมันไปที่ก้านใบได้แล้วก็ลงไปถึงที่หัวได้น้ำในระหว่างแปลงนั้นเชื้อก็สามารถที่จะสร้างสปอร์ที่เรียกว่าซูโอสปอร์นะครับแล้วก็ว่ายน้ำแล้วก็ไปเจอพืชนี้ก็จะเข้าทำลายได้ ท่านผู้ชมครับนี่คือความร้ายกาจของเชื้อไฟทอปเทอร่าถ้าเราพูดถึงพืชอื่นเนี่ยโรครากเน่าโคนเน่าทุเรียนโรครากเน่าของส้มนะโรครากเน่าโคนเน่าของมะนาวรวมไปจนกระทั่งถึง กล้วยไม้ที่เป็นโรคเน่าดำก็ล้วนแล้วแต่เป็นไฟทอปธอร่าแต่แล้วแต่ว่าเป็นเชื้อสปีชีส์ไหนเท่านั้นเอง ท่านผู้ชมครับทีนี้ถามว่าทำไมแปลงนี้ถึงได้เป็นเยอะ ที่เป็นเยอะเพราะว่า เวลาท่านปลูกเผือกในอย่างเนี้ยผืนใหญ่ ทำไมปลูกผืนใหญ่มากเลยล่ะครับ ผมอยากจะแนะนำว่าอยากจะให้ปลูกนะฮะถ้าสมมติต้องปลูกจำนวนเยอะก็ให้แบ่งเป็นแปลงย่อย นะฮะแล้วให้มีขั้นบ้าง เวลาตอนที่เชื้อมันระบาดเนี่ยมันจะได้ไม่ต่อเนื่องถึงกันหมด แล้วที่สำคัญเนี่ยถ้าดูระยะปลูกนะครับ อย่างเผือกที่เห็นเนี่ยนะฮะอยู่ในที่ลุ่มเราก็ปลูกเรียกว่า เผือกน้ำก็คือจริงเป็นเผือกปกตินี่แหละแต่ว่าเราปลูกในนานะตอนเรายกร่องปลูกแล้วเราก็แทงดินออกมาโปะโคนต้นเผือกก็เป็นร่องใช่ไหมครับระยะระหว่างแถวเนี่ยผมคิดว่าใช้ได้ คือระยะที่ท่านใช้เนี่ยประมาณหนึ่งเมตรนะผมไม่ได้เอาตลับเมตรไปแต่ว่าประมาณหนึ่งเมตรแน่นอน แต่ว่าระยะที่ต้องปรับปรุงก็คือระยะระหว่างต้นครับท่านดูฮะ ระยะระหว่างต้นเนี่ยถี่เกินไป นะ ความจริงหนึ่งต้นที่เห็นเนี่ยเว้นไปสักสองต้นก็ยังได้ ท่านอาจจะบอกว่าจะได้หัวเผือกน้อยน้อยแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยแต่ละหัวเนี่ยมันมีน้ำหนักดีผมว่าผลผลิตจะมากกว่า ทีนี้พอแน่นขนาดนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับมันก็จะทำให้ใบเผือกเนี่ย อับทึบไปหมดเลย การระบายอากาศไม่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นเชื้อก็เกิดรุนแรงถ้ายิ่งอยู่ระยะมรสุมฟ้าฝนตกก็ยิ่งไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้มีโอกาสตัดแต่งได้ต้องตัดแต่งใบที่เน่าที่เสียรวบรวมเผาทำลายแม้จะบอกว่าเยอะก็ต้องทำนะและในเวลาเดียวกันต้องรีบฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดไฟทอปธอร่าโดยเฉพาะอย่างนี้ถือว่าหนักและรุนแรงมาก เราก็เอาฟอรัมมานะฮะแล้วเวลาจะฉีดก็ควรจะผสมสารจับใบ นะฮะหรือที่เรียกยาจับใบเนี่ยลงไปด้วยเพราะว่าใบของเผือกนั้นมันจะน้ำจะกลิ้งไปกลิ้งมานะครับเพราะฉะนั้นใส่สารจับใบเข้าไปด้วยนะฟอรัมบวกสารจับใบอย่างนี้ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาไม่ให้เชื้อนั้นมันแพร่กระจายต่อไปได้อีกนี่คือปัญหาที่ต้องรีบทำใครรู้จักเจ้าของ ไปบอกด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ อนิจจาวัตสังขาราพระท่านว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงดูภาพนี้แม้แต่หมาปูนปั้นที่เขาปั้นไว้ขายตั้งไว้มันยังผุมันยังกร่อน เชกเช่นเดียวกันกับสรรพสิ่งทั้งหลาย มีเกิดมีดับเป็นธรรมดาแต่สิ่งที่แน่แท้แน่นอนก็คือหลักธรรมของพระพุทธองค์ขอเชิญชวนให้พวกเราอยู่ในศีลในธรรม และเข้าใจความเป็นไปแห่งธรรมชาตินะครับ ท่านผู้ชมครับ ทิดบ้วนชวนชมวันนี้นะฮะผมจะพาท่านไปดูว่า ปกติเนี่ยเวลาเขาค้าขายต้นไม้กันเนี่ยนะครับ ยังปัจจุบันต้องยอมรับว่าแหล่งที่จำหน่ายพันไม้โดยเฉพาะพันไม้ผลหรือว่าที่เราปลูกจะเป็นฝรั่งเป็นมะนาวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะอยู่ทางย่านนครปฐม ลอยต่อนครปฐมบ้านแพ้วนะฮะคลองจินดาอะไรแถวๆนี้ ไม่ว่าคนจากที่ไหนๆนะก็มาซื้อต้นไม้กันที่นี่ ท่านผู้ชมครับที่พามาดูก็คือว่าเวลาถ้าเราจะทำบ้างเนี่ย แน่นอนที่สุดครับ นะหลังคานั้นนะฮะเขาก็ทำเป็นหลังคาพรางแสงเอาไว้สำหรับที่วางต้นไม้นะแล้วก็ที่สำคัญคือพื้นครับ ท่านดูพื้นนะ พื้นเนี่ยเขาก็จะเอาไอ้ขี้เถ้าแกลบเนี่ย มาปู ถามว่ามันคำว่าขี้เถ้าแกลบในที่นี้หมายถึงว่าแกลบเผานะฮะ แกลบเผาเนี่ยก็เอามาปูเพราะว่ามันจะอุ้มน้ำอมน้ำดีมันจะมีความชุ่มชื้นดี นะแล้วก็ขอบข้างเนี่ยท่านจะใช้เป็น มุ้งสีฟ้า ก็ได้หรือว่าจะเป็น ตะข่ายพรางแสงก็ได้แล้วแต่นะฮะ อันนี้ก็ยกขึ้นมาให้ดูเป็นแปลงๆเป็นชุดๆไปเวลาที่เราจะ ชำต้นไม้ แล้วก็ที่สำคัญต้องมีทางระบายน้ำด้วย นะฮะ เวลาปกติเวลาเขาไปตัดกิ่งสมมติอย่างกิ่งฝรั่งนะฮะที่จะเอามาปักชำเนี่ย ขั้นตอนวิธีการก็คงจะทราบแล้วว่า เราก็ต้องลิดกิ่งใบใบล่างๆออกแล้วก็จุ่มฮอร์โมนเร่งรากแล้วก็ปักลงไปในขี้เถ้าแกลบซึ่งอัดแน่นอยู่ในถุง แล้วเขาก็มาเรียงนะฮะซ้อนกันเอามาเรียงเอามาเรียงกันเป็นแถวเลยทำทีหนึ่งเนี่ย ห้าร้อยต้นพันต้นหลายพันต้นก็เรียงแน่นเลยและที่สำคัญก็คือว่าเมื่อพร้อมแล้วเขาก็จะต้องพ่นน้ำมานะครับเป็นแบบพ่นฝอยซึ่งก็แล้วแต่บางคนก็ต่อเป็นท่อพลาสติกบางคนก็ใช้ท่อ พี วี ซี ก็ ก็แล้วแต่นะครับก็พ่นฝอยมาตรงนี้ต้องลงทุนค่าไฟค่าปั๊มนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่ปักชำต้นไม้เพื่อการจำหน่าย บริเวณที่ผมว่าเนี่ยนะคนจากทางใต้ก็มาซื้อที่นี่จะเป็น เพชรบุรีก็มาซื้อที่นี่เรียกว่าทั่วประเทศอะมาซื้อกันที่นี่แล้วไม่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 พอนะอย่างวันที่ผมลองไปไปซื้อเพื่อจะไปฝากคนอื่นบ้างเขาก็บอก เอาแบ่งให้เพราะว่านี่นะคนรู้จักกันอย่างนี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับทีนี้การที่จะไปซื้อกิ่งพันไม้หรือคนที่ทำกิ่งพันไม้ ก็ควรจะต้องผลิตกิ่งพันธุ์ที่มันปลอดโรคปลอดเชื้อนะครับ ซึ่งบางพันธุ์เนี่ยมันอ่อนแอต่อโรคอย่างยกตัวอย่างพันธุ์มะนาวเนี้ยอย่างถ้าเป็นแป้นนะฮะถ้าไม่ใช่พิจิตรหนึ่งเนี่ย หรือว่าถ้าไม่ใช่แป้นพิจิตรนะฮะ อย่างนี้ก็ ก็มักจะเป็นโรคแคนเคอร์ เวลาเราไปซื้อกิ่งพันธุ์ก็จะเห็นว่าก็จะมีคราบเป็นสีฟ้าๆติดอยู่ที่ใบด้วย อันนี้เวลาเราไปซื้อหาเราก็ควรจะหลีกเลี่ยง อย่าเอามือไปจับไปต้องแล้วมาป้ายหน้าถูตัวอย่างนี้ไม่ควรจะทำ นะฮะ แต่ถ้าเป็นไปได้เวลาไปเลือกกิ่ง ก็ควรจะเลือกกิ่งที่ปลอดจากอาการอย่างนี้ ควรจะเป็นกิ่งที่มีใบเขียว ทั้งทั้งต้นอย่างนั้นจะดีที่สุด หรือว่าถ้ามีมาก็ควรจะตัดแต่งกิ่งเหล่านี้ออกไปซะก่อนที่จะปลูกนะครับ อ้าว ใครจะไปลงทุนทำธุรกิจนี้บ้างก็เชิญนะครับ พืชเจริญเติบโตได้ดีต้องอาศัยปัจจัยที่ครบถ้วน มีน้ำอากาศธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริม ปรารถนาดีจากเฟสติลอนคอมบิบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปาล์มน้ำมันจัดเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ แนวทางปฏิบัติในการปลูกปาล์มน้ำมันเพื่อเพิ่มผลผลิตต่อไร่ เริ่มจาก การเลือกพื้นที่ปลูกที่เหมาะสม การคัดเลือกพันธุ์ที่ดี การเตรียมพื้นที่ปลูกที่ดี และปลูกในช่วงเวลาที่เหมาะสม ต้องมีการดูแลกำจัดโรค แมลง และวัชพืชด้วย ที่สำคัญคือการใส่ปุ๋ย ซึ่งจำเป็นต้องคำนึงถึงปัจจัยหลายอย่าง เช่น ปริมาณธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินเดิม สภาพภูมิอากาศ ความต้องการธาตุอาหารของปาล์มน้ำมันในระยะเวลาต่างๆ ชนิดของปุ๋ย อัตราการใส่ และราคาปุ๋ย ซึ่งสำหรับต้นปาล์มที่อายุ สี่ ปีขึ้นไป หรือที่ให้ผลผลิตแล้วนั้น ควรใส่ปุ๋ยสูตร สิบสอง เก้า ยี่สิบเอ็ด หรือสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด อัตรา ห้าถึงเจ็ดจุดห้า กิโลกรัมต่อต้นต่อปี และปุ๋ยสูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ อัตรา สอง กิโลกรัมต่อต้นต่อปี โดยแบ่งใส่ปุ๋ย สองถึงสาม ครั้งต่อปี พร้อมทั้งเสริมด้วยกีเซอไรด์และโบแรก ตามความต้องการของต้นปาล์มน้ำมัน บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน อยู่คู่กับเกษตรกรทั่วประเทศมาเป็นระยะเวลานาน สิ่งนี้เองคือเครื่องยืนยันถึงคุณภาพที่เรามุ่งมั่นพัฒนาเพื่อเกษตรกรตลอดมา เพราะสิ่งเหล่านี้คือภาพสะท้อนคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นของเกษตรกร อันจะนำความสำเร็จที่ยั่งยืนมาสู่ประเทศไทยตลอดไป
พืชเจริญเติบโตได้ดีต้องอาศัยปัจจัยที่ครบถ้วน มีน้ำอากาศธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริม ปรารถนาดีจากเฟสติลอนคอมบิบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด ท่านผู้ชมครับ ช่วงตอบปัญหาวันนี้นะครับ ผมทิดบ้วน บางปลาม้าก็รวบรวมคำถามของท่าน ซึ่งค้างอยู่เยอะแยะนะฮะ เพราะว่าเรามีเวลาแค่นี้เอง แล้วก็รวมทั้งภาพที่ท่านส่งมาด้วย อย่างภาพแรกเนี่ยนะครับ ท่านส่งภาพมาให้ดูว่าอย่างกล้วยไม้เนี่ย ทำไม มันมีอาการ ใบเป็นขาวๆ ถามว่ามันเป็นโรคอะไรนะใช่เชื้อราไหม จะแก้ไขปัญหายังไงอาการที่ท่านส่งมานี่นะครับเป็นอาการ ที่เกิดจากแดดแรงเกินไปครับ แดดเผาที่เราเห็นขาวๆตอนแรกเนี่ยพอนานไปแล้วมันจะแห้งแล้วก็เป็นสีน้ำตาลแล้วหลังนั้นเชื้อราจะลงซ้ำเติมอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นรีบเอากล้วยไม้ของท่านเนี่ยหลบแดดซะหรือจะทำตะข่ายพรางแสง ท่านผู้ชมครับต้องยอมรับนะครับว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ เดี๋ยวนี้ แดดเนี่ยสมัยก่อนเราบอกเป็นเฉพาะช่วงแล้งแต่เดี๋ยวนี้แม้ฤดูฝนฤดูหนาวแดดก็แรงมากแล้วใบไม้ก็จะมีอาการแห้งตายแบบนี้นะครับอันนี้คืออาการแดดเผานะฮะไม่ต้องไปฉีดยูฉีดยาอะไรครับแค่ขยับแล้วก็พรางแสงให้เขาเสียนี่กล้วยไม้ ไปดูอีกภาพหนึ่งครับ อาบอกว่าปรงเป็นอะไร นะฮะอาบอกว่าแห้งเป็นสีน้ำตาลเป็นวงรอบเลยนี่ก็แดดเหมือนกันครับ ปกติต้องถือว่าอย่างปรงนี้ก็ต้องถือว่าค่อนข้างที่จะ สู้แดดพอสมควรนะฮะเพราะปกติเป็นไม้กลางแดดอยู่แล้วนะอยู่ได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าระยะไหนถ้าความชุ่มชื้นมันน้อยเนี่ยแล้วแดดแรงเนี่ย จะเกิดอาการอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นตอนที่เราแยกย้ายมาใหม่ๆเนี่ยต้นยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ก็ควรที่จะระมัดระวังอย่างนี้แดดจัดเกินไป ไม่สามารถจะไปขยับดวงอาทิตย์ได้ก็ต้องพรางแสงเท่านั้นเองนะครับนี่ก็แดด แต่อาการจากแดดเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นว่าทุกพืชมันจะต้องแสดงอาการใบไหม้ไปซะทั้งหมดนะครับ อย่างกรณีของ ชบา เนี่ยชบาปกติเนี่ยมันจะเป็นชบาปกติใบก็ต้องเป็นสีเขียวๆใช่ไหมครับ หรือบางชนิดเป็นชบาด่าง นะฮะใบก็จะออกมาเป็นด่างเขียวขาวสลับกัน แต่ปรากฏว่าถ้าโดนแดดจัดมากๆแดดแรงๆเนี่ย ชบาก็จะออกเป็นใบสีออกแดงๆนี่ก็เกิดจากแดดที่จัดแล้วก็แรงเกินไป ถ้า ถามว่ามันเสียหายอะไรไหม มันก็คงไม่ได้เสียหายอะไรมากนอกจากการเจริญเติบโตมาอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าใบมันไม่ได้เป็นสีเขียว ก็เท่านั้นเองนะครับนี่ก็เป็นปัญหาจากแดดนะครับ อ้าวคราวนี้ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับมีคนละบอกว่าทำไมใบมะม่วงแตกยอดอ่อนออกมาแล้วใบมันก็ร่วงธรรมดาใบร่วงนะมันควรจะเป็นใบแก่ นะฮะ ผมก็ต้องบอกให้ท่านไปดูใหม่ ใบอ่อนที่ร่วงมานั่นนะจะเห็นว่าที่ยอดน่ะเหลือแต่ติ่งหูใบอยู่ นะเพราะว่ามันมีแมลงที่ชื่อว่าด้วงกัดใบมะม่วง นะมันมาวางไข่ที่ใบอ่อนแล้วมันก็กัดใบแล้วก็ทำให้ใบเนี่ยร่วงหล่นไปเพื่อที่จะเข้าดักแด้ในดินแล้วก็จะกลายเป็นตัวแก่ต่อไป นะอันนี้ไม่ได้เป็นเฉพาะมะม่วงนะครับวันหนึ่งผมไปบ้านแฟนรายการแม้แต่มะยงชิดก็เป็น แล้วก็ช่วงตั้งแต่กันยามานี่แหละมันก็จะเริ่มระบาด เพราะฉะนั้นควรจะกวาดใบเหล่านี้รวบรวมไปเผาทำลายและทุกครั้งที่แตกใบอ่อนอาจจะใช้สารคาร์บาริล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะฉีดพ่นป้องกัน นะครับไม่ได้เกิดจากการทรุดโทรมของต้นอะไรนะเกิดจากการทำลายของแมลงชื่อด้วงกัดใบครับ อ่ะและแถมท้ายสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับว่าท่านถามมาว่าพิกุลขยายพันธุ์ยังไง พิกุลก็ขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดครับปกติเมล็ดพิกุลก็จะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะฮะแล้วก็ เวลามันเพาะ ในดินแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นต้นพอต้นสักประมาณเกือบเกือบคืบหนึ่งเราก็ย้ายไปปลูกได้ต้นหนึ่งหลายสตังค์นะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีจ้าประชุมนี่ ที่ฉันโทรมาเนี่ยฉันจะถามว่ากินเจกับข้าวหรือเปล่า กินละเออก็ดีปีหนึ่งเราก็ละกินพวกเนื้อสัตว์บางก็ดีเหมือนกันแต่นี้จริงหรือเปล่าเห็นมีคนมาบอกว่ายังเที่ยวไปหา เนื้อไก่เทียม แล้วก็ไอ้เนื้อเป็ดเนื้อไก่ ที่เขาทำเลียนแบบมาโอ้โหยากขนาดนั้นแล้วกินทำไมเจ๊ นี่และที่สำคัญนะ หลีกเลี่ยงอาหารที่มันมันจัดเค็มจัด หวานจัด นะแล้วที่สำคัญที่สุดการกินเจก็เท่ากับว่าให้ร่างกายได้กินผักซึ่งเป็นอาหารที่ปลอดภัยจากจุลินทรีย์ปนเปื้อนและก็สารพิษต่างๆ แล้วที่สำคัญกว่านั้นนอกจากกายเราดีแล้ว จิตเนี้ยต้องดีด้วยจิตจะดีก็ต้องมีศีลกำกับศีลธรรมอย่าลืม นะเอาไอ้ที่ฉันโทรมาเนี้ยเพราะฉันนะเป็นห่วง ท่านผู้ชมครับก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเทศกาลถือศีลกินเจ นะฮะไม่ว่าเราจะนุ่งขาวห่มขาวหรือจะนุ่งผ้าห่มผ้าสีอะไรก็แล้วแต่ ขอให้เรามีอย่างน้อยๆที่สุดศีลห้าหรือท่านจะได้ถึงศีลแปดก็ยิ่งดี นะครับ เพราะว่าเราเชื่อว่าผมเชื่อว่า ถ้าหากว่าทุกคนในโลกนี้ อยู่ในศีลคือไม่ประพฤติปฏิบัติตามข้อห้าของศีลตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้าแล้ว สังคมจะอยู่อย่างเป็นสุขแน่นอน และสังคมจะเป็นสุขมากกว่านั้นอีกถ้าเราประพฤติธรรมคือธรรมะห้าข้อนะฮะเพราะฉะนั้นศีลและธรรมเมื่อเราได้เริ่มต้นในเทศกาล ถือศีลกินเจแล้วก็อยากจะให้ถือโอกาสนี้ปฏิบัติต่อเนื่องกันไปตลอดทั้งปีและทำทุกวันเชื่อแน่ว่ากายดีจิตดีสังคมต้องดีแน่นอนครับท่านผู้ชมครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเรานะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ